ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรมัยหัวใจเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 นะคะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสำหรับรางวัลที่ได้ไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นทุนการศึกษาของทุนเยาวชนคุณภาพแห่งปี 2020 หรือว่าปี 2563 นะคะ ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งรางวัลที่ได้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ถ้าเป็นผลงานเด่นๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงงานหรือว่ามีโปรแกรมไปดูงานแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นว่าเราจะไปแข่งโครงงานที่มาเลเซียบ้างนะคะ หรือว่าเผยแพร่ผลงานผ่านเวทีนานาชาติ หรือว่า international program นะคะ แล้วก็มีไปศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งจะไปในปีหน้านะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการทำกิจกรรมของคณะบ้างนะคะ อย่างเช่นวันวิทยาศาสตร์ หรือว่ามีส่วนช่วยในการทำโปรเจกต์ของพี่ๆนะคะ อย่างเช่นเป็นแอปพลิเคชันค่ะ งานที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ได้รับเงินสนับสนุนทุนวิจัยมาจาก สวทช ค่ะสำหรับหลักสูตรนะคะที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ 2 ปีนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่ก็คือหลักสูตรสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นหลักสูตรใหม่ที่เปิดมาได้ 2 ปี แล้วก็เป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะ ช่วงแรกๆก็ต้องมีการปรับตัวหนักนิดหน่อยนะคะ แต่พอถึงช่วงเวลาที่เราผ่านไป อย่างเช่นว่าเราได้อ่านบ่อยๆ หรือว่าได้ฟังสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นภาษาอังกฤษบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มคุ้นชินแล้วก็เรียนไปได้โดยที่เราแบบเปิดดิกชันนารีได้น้อยที่สุดอะค่ะ กิจกรรมอื่นๆนะคะ นอกจากการเรียนในมหาลัยนะคะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมของคณะบ้างนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมพื้นบ้านล้านนาคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นดนตรี มีฟ้อนรำบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าเราทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วย เพราะฉะนั้นการ balance เวลาหรือว่าการจัดการเวลาชีวิตของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นว่าเราเรียนแล้วก็พอเรียนในคาบให้เข้าใจพอ แล้วถึงเวลาเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนสอบก็ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ในห้องเราก็เรียนได้อยู่แล้ว แล้วก็ฟังสิ่งที่อาจารย์พูดได้อยู่แล้วอย่างนี้เนาะ แล้วส่วนการทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบที่เราถนัดเงี้ยแล้วก็ไปทำให้เกิดประโยชน์กับคณะด้วยกับมหาลัยด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกสนานกับชีวิตในมหาลัยกันไปนะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆ 64 นะคะ ว่าหลักสูตรนานาชาตินะคะ ถึงเราจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการมาเรียนที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าอาจารย์ทุกคนก็พร้อมจะปรับพื้นฐานเรา แล้วก็พร้อมที่จะพูดในสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้นะคะ ขอฝากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมหลักสูตรนานาชาติ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆ แล้วก็อย่าลืมมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ